ในช่วงของจับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้ทำไมทำไมเม็ดเงินมันถึงได้สะพัดมากขนาดนี้ฮะ
ครับผมว่ามันเกี่ยวกับหลายส่วนนะฮะอาจจะไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะ
อืม ฮะ
มันไปโยงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจที่เชื่อมโยงด้วยนะฮะ
ครับ
อย่างภูเก็ตก็คึกคักรวมทั้งพัทยาด้วยนะครับ
อืม ครับ
มีสิทธิ์อาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะฮะ
ฮะ
ติดตามได้ในช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงครับในแง่ของเทศกาลกินเจสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจิตใจนะครับเป็นการเริ่มต้นของการละเว้นการเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นโดยเฉพาะชีวิตสัตว์ที่ต้องถูกนำมาเป็นอาหารในขณะเดียวกันในด้านของเศรษฐกิจนั้นต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเทศกาลที่เงินจะแพร่สะพัดเยอะจริงๆนะครับล่าสุดครับไปตรวจสอบดูสักหน่อยครับเรื่องของเงินสะพัดเนี่ยแน่นอนตัวเลขเนี่ยอาจจะมีมากกว่า สามหมื่น ล้านบาทก็เป็นได้นะครับนี่เป็นการประเมินนะครับว่าในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยเงินนอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอาหารแล้วถูกโยงไปในเรื่องของการท่องเที่ยวถูกโยงไปถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆอีเวนต์ต่างๆที่มีเกิดขึ้นมาด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เม็ดเงินสะพัดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทพอมาปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเม็ดเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่นสามพันห้าร้อย กว่าล้านสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับนี่เป็นการประเมินจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เหตุผลเพราะอะไรครับหนึ่งก็คือว่าประชาชนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นต่อการใช้จ่ายเฉลี่ยการใช้เงินต่อคนจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและปีนี้คาดว่าจะมีจำนวนคนกินเจเพิ่มมากขึ้นกว่าปีก่อนเกือบเท่าตัวนะครับจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วมาเป็นปีนี้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับทีนี้มาดูนะครับว่ากิจกรรมของทางกระทรวงพาณิชย์บ้างครับเนื่องจากว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้เริ่มนะครับในการที่จะจัดมหกรรมมหกรรมที่มีชื่อว่างานผักสดจากสวนสู่ผู้บริโภคเทศกาลกินเจนะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ตามตลาดสดต่างๆกระทรวงพาณิชย์ไปจับมือกับตลาดหดตลาดสด สิบสี่ แห่งใน สิบเอ็ด จังหวัดนะครับโดยจัดงานพืชสดจากสวนนอกจากพืชแล้วไม่ใช่พืชอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับยังมีเครื่องปรุงต่างๆที่ใช้ในการประกอบอาหารเจเนี่ยอย่างเช่นเต้าหู้ซีอิ๊วเครื่องปรุงมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภคในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะครับที่ตลาดกลางผักแล้วก็ผลไม้ สิบสี่ แห่งใน สิบเอ็ด จังหวัดนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้การค้าการขายนั้นเกิดสภาพคล่องแล้วก็ผู้บริโภคสามารถไปหาซื้อผักไปหาซื้อเครื่องปรุงอาหารเจในราคาถูกด้วยพูดถึงผักเนี่ยปีนี้ครับเนื่องจากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ผลผลิตออกมาน้อยผักปีนี้แพงจริงๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างผักคะน้าเนี่ยปกตินะครับกิโลนึงเท่าไหร่ครับยี่สิบบาทช่วงนี้ไปซื้อเนี่ย สี่สิบห้า บาทถึง ห้าสิบ บาทนี่ผักคะน้านะครับ หรือถ้าจะเป็นเห็ดหอม เห็ดหอมนี่แพงเยอะเลย จากปกติเนี่ยโลนึงหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ซื้อได้แล้ว ช่วงนี้ไม่ได้นะครับ ประมาณกิโลละประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งจากเทศกาลกินเจที่ทำให้ผักผลไม้แพงขึ้นด้วย แต่ว่ามองอีกด้านหนึ่งช่วงนี้เขาบอกว่าหมูเนี่ยก็ถูกนะครับ หมูก็ถูกไก่ก็ถูกไข่ไก่ยิ่งถูกลงไปใหญ่เลยในช่วงนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกกินนะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แต่ดีที่สุดช่วงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเริ่มทำใจนะครับ ในการที่จะลดการลดการในการเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้นะครับ คุณมนัสนี่กินเจกับเขาด้วยหรือเปล่าครับ
กินทุกปีครับ
อ๋อดีครับมีหน้า
คุณยุทธนาทานไหมฮะ
มีหน้าหน้าตาผ่องใสดูหน้าจอนี่ปิ๊งปิ๊งเลยนะ
แหมตกกันเอง
<laughs> ชมกันเองซะหน่อย
อ่าขอบคุณฮะคุณยุทธนาครับวันนี้
ครับ